รีวิวเครื่องตีไข่อัตโนมัติครับแบบตั้งโต๊ะแล้วก็หม้อหมุนได้ด้วยครับหม้อหมุนได้ด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็มีสองหัวด้วยราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทเองยี่ห้อ soko นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานแล้วก็ทำขนมปังก้อนเมฆนะครับแบบอร่อยๆเลยครับเดี๋ยวเราไปรีวิวสินค้านี้นะครับแล้วก็ไปทำขนมปัง ก้อนเมฆกันครับผมโอเคครับไปกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับท่านผู้ชมก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีตัวหม้อหม้อคนนะฮะ นี่ หนึ่งอันแล้วก็มีตัวปั่นนะฮะ ปั่นตีฟองหนึ่งแล้วก็ปั่นนวดแป้งอีกสองนะครับหนึ่งคู่หนึ่งคู่นะครับผมเพราะว่าจะมีรูเสียบตรงนี้นะครับ โอเคสักครู่นะฮะ ก็มีคู่มือมาให้นะครับ ก็เป็นโมเดลที่ว่า ซี เค หนึ่งหนึ่งแปดแปด นะครับผมโอเคในการใช้งานนะฮะกดตัวนี้นะฮะกดตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นได้ จะสังเกตว่าจะมีตัว อ่าตัวล็อกนะฮะให้มันหมุนถาดนี้หมุนได้นะครับตัวหม้อนี่หมุนได้ด้วย ตัวนี้นะครับ โอเค ส่วนด้านใต้นี้ก็เป็นที่เสียบนะฮะเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลยนะฮะ คือเราก็เสียบเข้าไปเลยครับ อ่าให้มันดังแบบนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลย โอเค ก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ผมใช้งานจริงเลยนะครับ แล้วก็กดนี้หนึ่งครั้ง อ่าให้ล็อกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กนะครับก็เป็นปลั๊กไฟธรรมดาไฟบ้านเรานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตว่ามีปุ่มนะฮะที่ใช้งานนะฮะเบอร์ศูนย์คือปิดนะครับเบอร์หนึ่งก็แรงขึ้นมาระดับหนึ่งระดับสองระดับสามแล้วก็มีปุ่มเทอร์โบให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้นะครับตัวนี้ก็คือ reject นะฮะ eject eject ออกก็คือ eject ตัวนี้ออกตัวก้านออกอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายโน่นนะครับ เดี๋ยวลองหมุนหนึ่งนะฮะระดับหนึ่งดูนะฮะ หนึ่งนี่ก็แรงมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาไข่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้ตีฟองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไข่ไก่นะครับ ตามสูตรคือไข่ไก่เบอร์สาม สามฟองนะครับโอเค แล้วก็แยก แยกไข่ไข่แดงออกนะครับท่านผู้ชม แยกไข่แดงออก เอาไข่แดงออกให้เหลือเฉพาะไข่ขาวเนาะ โอเคเป็นเฉพาะไข่ขาวแล้วครับ แล้วผมก็จะเทลงไปที่เครื่องปั่นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะขึ้นที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม เบอร์หนึ่งก่อน ท่านผู้ชมครับเนื่องจากปริมาณมันน้อยนะฮะผมเลยต้องแบบ เอียงนิดนึงนะฮะ ยกดังหน้าขึ้นนิดนึงให้มันแบบปั่นดีขึ้นนะ ท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าปริมาณน้ำมันน้อยนะครับผมก็เลยต้องใช้เทคนิคใหม่ก็คือ เปิดง้างขึ้นนะฮะง้างขึ้นยกขึ้นแล้วก็กดเบอร์หนึ่งนะฮะ ปั่นแบบนี้เลย เพราะว่าปริมาณมันน้อยมากเดี๋ยวผมขอปั่นให้มันดีก่อนนะฮะ อย่างนี้เจ๋งกว่าท่านผู้ชมดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะนะครับแบบนี้นะฮะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับน้ำตาลทราย นิดหน่อยครับ ใส่แป้งไปนิดหน่อยฮะ นี่ครับผู้ชม จากที่ว่าตั้งยอดนะฮะก็คือตั้งยอดแล้ว เป็นก้อนๆละ เดี๋ยวผมจะตักใส่ถ้วยไปนึ่งกับหม้ออบลมร้อนนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนท่านผู้ชม ฟูมาก แค่ตักใส่ถ้วยก็ฟูนะท่านผู้ชม ได้ไปสองก้อนแล้วมั้งเนี่ย ยี่ห้อ Smart Home นั่นเองท่านผู้ชม โอเค สิบนาทีที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ ประมาณนี้ ในส่วนหลังจากการใช้งานนะครับ ท่านสามารถกดตัวนี้นะครับ เพื่อ reject ได้นะครับท่านผู้ชม ดันออกมาอย่างนี้นะฮะ ได้ไหมเนี่ย โอเค หรือเอามือออกมาด้วย นี่ประมาณนี้ครับ ก็เอาไปล้างได้เลยครับ อันนี้สิบนาทีหนึ่งร้อยห้าสิบองศาครับ เปิดดูก่อนนะ ว้าวผู้ชมมันฟองมากเลย ฟองฟ่อนเลยฮะ เดี๋ยวเอาอีกสักห้านาทีเนาะ อุณหภูมินี่แหละครับ น่าจะไม่ไหม้นะ อีกสักห้านาที อุณหภูมิเดียวกันนี่แหละครับ ก็ประมาณสิบห้านาทีแล้วกัน เหมือนยังไม่ค่อยสุกดีนะผู้ชม อือหือ น่าทานมากเลยครับ ครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเครื่องปั่นนะครับยี่ห้อ soko นะฮะ <laughs> อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ S O K O นะครับผม เมื่อกี้ใช้งานไปก็รู้สึกความมั่นคงก็ข้อดีคือราคาถูกนะครับ ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน ไม่แพงนะครับ แล้วก็หม้อนี้หมุนได้ด้วยนะฮะ ก็คือเวลาเราทำก็หมุนได้ด้วย แล้วก็ราคาถูกนะครับ มีปรับระดับได้นะครับ มีปุ่มเทอร์โบให้ถอดใช้งานง่ายอุปกรณ์ง่ายสบายนะครับผม ที่สำคัญนะฮะก็คือราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าบ้าน ใช้งานสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็ประหยัดเบาเบามือเราด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าปริมาณน้อยนะครับ เมื่อกี้ปริมาณน้อยก็จะทำให้การคนหรือว่าการปั่นเป็นฟองนั้นยากนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ส่วนจะยากนิดนึง แต่ถ้ามีปริมาณมากก็ไม่มีปัญหาครับ แต่นี่คือของมีปริมาณน้อย มันจะห่างประมาณสักเซนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ทำให้มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันแบบมัน มันดันไม่ถึงไปข้างล่างนะครับ ดันไม่ถึงข้างล่างนะครับ ทำให้ต้องแบบค่อยๆยกออกมา แต่ก็ใช้งานได้ท่านผู้ชม โอเคเลยระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์สำหรับการสั่งซื้อผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ สั่งซื้อออนไลน์มา สมัยนี้ราคาไม่แพงครับท่านผู้ชม แล้วก็หาซื้อมาใช้ ถ้าดีก็คือดี มีรับประกันอยู่นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดวัน ถ้ามันเสียก็ส่งไปเปลี่ยนได้ แต่หากมัน มีรับประกันอยู่หนึ่งปีนะครับ ก็สามารถเคลมได้กับบริษัทได้นะประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ร้านนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนจะคลิปไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆรีวิวต่างๆ มามอบให้ท่านผู้ชมแบบนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับกับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ